สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนล จ้า สวัสดีด้วยก็สวัสดีเสียต้อมนะครับผม
มาจักว่าสิไปเอิ้นนะ
มาพี่น้องมาผมจัดกันนะครับยำแรงอาหารแรง ต้มกุ้งพี่น้อง
วันนี้ไปแซ่มาแซ่วันนี้วันนี้ไปแซ่มาครับวันนี้
มันนี้ไปรอผู้มา เรารอเราดูคลิปเดี๋ยวเอาปล่อยกลางปล่อยคลิปอยู่
โอเคครับผมรอติดตามครับผมรอติดตาม สวัสดีคนดู4คนครับผม แซ่บไว้ตำมุงจอย
ต้องใกล้ๆดิล่ะ
เม้นแรกให้จะว่า สวัสดีคนดู30คนจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปหน่อยครับมาไปหน่อยมา
สวัสดีได้ยังคะทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้าจะกินแต่แค่
ตาเบิ้งเต็มเพชรสองแม็ก
เว้ยละ
คนมาขอ
เป็นคนนะมา
มาไปหน่อยมา
ยุงสีมันยุงสียุงสีบันนี่ละก็เคลียร์เอา
ยั่วยวนครับยั่วยวน
เอามาหุ้งกับไม่กินยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเข้ามาแล้วนะครับผมหน้าอบอุ่นจ้า
มีน้ำซ่าไหมน้อง ได้เหรอ
ขวดใหญ่ตั้งนะ
ผมเล่าขึ้นอีกเหรอ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
น้ำซ่าน้ำซ่า
ไปเก็บเห็ดเมื่อย ไปเก็บเห็ดเมื่อยกันเลยไม่กินอันนี้
จ้า
ว่าเราเหนียวไปแล้วบ่มันขึ้นคือมา
<laughs> สวัสดีคนดู146ท่านครับผมพี่น้อง สวัสดีย่ำมาแดงพี่น้องเจ๊หญิงเบาๆในเด้อ
พี่น้องบอก
คุณเจน เจ๊หญิงเบาๆเด้อ เจ๊หญิงตาแสบนะจ้ามาครับพี่น้องมาสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดียามแรงครับพี่น้องแสงสีมีแล้ว เสียต้องกำลังลงคลิปอยู่พี่น้อง สำหรับ FC ต้มน้อยร้อยร้านฮะ อยากน้ำเด้มาพี่น้องมา
มาค่ะ
นี่รุยนะครับ น้องมากกี้ไปไหนครับน้องมากกี้อยู่ในห้องครับผมพี่น้อง
เข้าไปเอาอยู่ไหน
อยู่ที่อยู่บ้าง
อันนี้ยุป้าอันที่ผีได้ลงมาว่าหันนี่
มาจ้ามาจ้า
ก็มีนางก็
โอ้ตัวใหญ่เลยกุ้งละ
สี่คน
ลูกสาวเจ้า
ติดตามตลอดครับมาครับผมพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีคุณดู225ท่านครับ
ตาเสียบตาจ่าว่าสั่นสีคู่ว่า
เดี๋ยวมา
มาเด้อมาเด้อ
ฮะ
ขึ้นมาสิลงคลิปเก็บเห็ดครับ
ส่องก็ด่วนพี่น้องฝากติดตามบ้างครับผม ไปเก็บเพจได้วันนี้กำลังสปอยคลิปแบบนิดหน่อย
โอ้ยแม่ยังไม่ได้กินเลยลูก
ยั่วยวนน้ำลายกันหน่อย คนอ้วนจะกินลายเด้อโอ้ยคือสิยากอยู่พี่น้อง สุดปัง
เห็ดนอดอึงดึง
<laughs>
นอนเหม็นขึ้นอืดเลย
ตอนนี้ให้ปลาบอก
เดี๋ยวมัน
คลิปครบแล้วป้าพ่อไปรอเท่าเลย
จับหมูมาให้กินแน่ ลงได้เลย
สวัสดีคนดู265ท่านนะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง
ใช่ตลาดท่าชีพได้อยู่นาน
บรรยากาศยามแลงพี่น้องคุณแม่
สวัสดีค่ะ มาเด้อ ค่ะสวัสดี กินบักหอย
บรรยากาศยามแลงบรรยากาศยามแลง
ค่ะกินอะไร
บ่เห็นมันเลยไหน
กินอันนี้ <laughs> ยายมันซื้อยังไงนะ ข่อยยังบ่ฮะ ขนมปอเปี๊ยะป่ะ
นมป้อเปีย
ครอบครัวอบอุ่นมากๆค่ะรักๆขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้อง เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีคุณดู295ครับผม ดูเยอะพี่น้อง
ไม่เห็นหมดในครัว
คุณปูแม่ยุ้ยไปใส่ค่ะคุณปูแม่ยุ้ย เสีย
เดี๋ยวเพิ่นกลับมาครับ
เดี๋ยวเพิ่นก็มาเพิ่นไปเบิ่งเขาเบิ่งน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องอยู่บ้าน คุณพ่อก็มาพี่น้อง แบบอบอุ่น แม่นครับผม สวัสดีคุณดู330ท่านครับ <laughs> เอาไปแข่งเลย บรรยากาศยามแลงพี่น้องบรรยากาศยามแลง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
คุณปู่ไปไหนคะคุณปู่โอ้คุณปู่เมื่อบ้านพี่น้องเราไปเบิ่งเขาเบิ่งน้ำเราเลยพี่น้องเด้อ ฝนตกช่วงนี้เบิ่งเราไปเบิ่งเขาเบิ่งน้ำเรา สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีคนดู305ท่านครับผม สวัสดีจ้าสวัสดียามเย็นจ้า โอ้กุ้ง
มานั่งผีพ่อใหญ่เบง
อ๋อแม่มันสูงอยู่ที่นี่
ฮะ โอ้เสียดำโอ้ แจ้งสว่างตาใสนะมัน
ก็แล้วแม่
<laughs> เสียดำครับเสียดำ
บริการให้ตัว
แจ้งสว่างตาใสผม
ห้องในสดอีก
เสียต้มเปลวไฟมาแล้วสวัสดีคนดู400ครับผม โอ้400 500แล้วโอ้ยอันนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับน่าจะเป็นที่ลุยแชร์ให้นะครับ <laughs> โอ้ยไม่ต้องสงสัยหรอก
ต้มตายซะเนาะเราก็ได้กิน
เอาอยู่ของสัน ในการพี่น้องครอบครัวครับครอบครัวครับครอบครัวพี่น้อง ไอโอ๊ตไม่อยากกินกับเขาบ่โอ้ผมกินนะครับพี่น้องผมไล่แล้วพี่น้องไล่แล้วก็กินครับไม่อยากผมน้องเย้าน้องมากี้ไปใส่กะมากี้อยู่นู่นครับพี่น้องคุณนี่เห็นว่าอย่างเขาลงมาล่ะ
ได้ก่อน
ตรงไหนด้วย
สวัสดีค่ะก่อน
ไปแล้ว เฉียดเฉียดเฉียดเอ้ยเล่นโทรศัพท์ รักกระเทยน้อยเขาจะว่า
กัดเลยหัวมันนะจะ
บ่าวนอนนาไปไหนคะบ่าวนอนนาอยู่บ้านเราครับผม เจ๊หญิงบอกว่าอย่ากินหลายเด้อ6 มีนาโคตรสมบัติ
เย้สู้กันได้ป่ะ
เจ๊น้องเจ๊น้อง
แกกูให้แม่กิน
โอ้เสียต่อม
จังมาจังมา
แกกูให้แม่อยู่
โอ้ พี่แสบเนาะ กุ้งตัวนี้คือแสบเนาะ เออมาพี่น้องมา
หัวกินหัว
สวัสดีคุณดู 1,000ครับผม
หัวกินหัวเมียกินตัวมันแกตัวให้เมียกินหัวกินหัวมัน
เป็นเรื่องธรรมชาติเสียเรื่องธรรมชาติ แสบบ่จ้าแม่แม่
เอาเห็นงูนั่ง
เจน้องเจน้อง เจน้องว่าแสบบ่จ้าแม่
พี่น้องบอก
แม่นแม่นพี่น้อง สวัสดีคนดู 1,200 คนครับ ตาแสบมาจ้ามาพี่น้องมา
เนื้อคือหน้าเราเป็นมาอย่าง
รถตรงไว้เยอะ
อันเนื้อขึ้นให้น้องหน่อย
ว่ามันเบิดเลย
เย่ยิง ตัวนั้นมันนะเอาตรงไว้
บรรยากาศ ให้จ้าย่ามแรงแม่งครับผมบรรยากาศดีเลยตอนนี้ คืมๆเนาะฝนนี่ตกแต่บ่ตก ญาติพี่น้องมาเบิดพี่น้อง แซ่บๆจ้ามาเลยพี่น้องเด้อกินน้ำกันครับ
1,200
ขอบคุณ
ว่าลง1,200อ่ะ
ขอยูนขอบคุณเพจนี้รุยชาแนลนะครับผมที่ แชร์ให้นะครับผม น้ำลายไหลตอนน้องยุ้ยกิน นี่พี่น้อง นี่ <laughs> ไม่ค่อยยั่วเลยพี่น้องไม่ค่อยยั่วเท่าไหร่ นี่ว่าแตัวเจ้าคือน้ำลายแต่ข่อยผู้ไทยคนนั้นเกินอยู่ <laughs> อิจฉาน้องนิรุยดีมีคนแกะกุ้งให้กิน อิห่วยเคยเป็นได้ใช้อยู่แล้วผู้สาวเนาะมีผู้บ่าวผู้บกรอแกะกุ้งให้กินก็จะอิจฉา <laughs> มีหนุ่มรอแกะกุ้งให้นะครับผม สวัสดีคนดู 1,300 ท่านนะครับ
มาเด้อดอเบียร์ดอดำมาเด้อดอดำ
น้องแม็ก ให้กินน้ำแน่น้องแม็กให้กินน้ำแน่ <laughs> มากกี้โกรธใครอีกแล้วคะหน้าบึ้งเชียวเชียดให้แม่เพื่อนพี่น้อง แม่หามเรียนโทรศัพท์แบตสิเบิด
อยากเล่นโทรศัพท์พี่น้อง
นางงอลองของเขามาแล้ว
เอา รับไปได้บ้านี่ ไม่เอาแม่ ไก่ มันได้แล้วบ่
<laughs> เสียดอม ฝากติดตามช่อง ต้อมน้อยร้อยล้านด้วยครับพี่น้องครับ เอ้ยหญิงอยากกินข้ามไง
ปวดใจว่ะแต่เราเร็ว
กินไหมจ้ะพี่ยุ้ยพุ่งออกเลยจ้ะ เราเดี๋ยว ดูแล้วมีความสุขแบบบ้านๆจ้ะคุณปู่ไปไหนครับคุณปู่เมื่อบ้านไปน้องเราไปเบิ่งเขาเบิ่งน้ำแล้ว
มาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำเบิ่งหน้าพี่น้อง
มากี้คือ หลากงอนแทะ <laughs> ฮ่าฮ่าเอิ้น <laughs> เจียดเจียดพี่น้อง
เพิ่นบ่ได้นอนเบ้น
อยู่อย่ากินอ่างเด้อเพิ่นพี่น้องวะ กำลังหิว
ที่ได้บอกเขาว่า
ว่าจะกินหลายๆอยู่ดอกพี่น้องท่วงกันเลยว่าอ้วนกันเลยเศร้ากิน
ทำไม มันน่าจะสูงบางสิ
มันน่าจะสุกเราน่าจะสุก
นี่เลยนะแม่
จอง
นี่นะ
มันล้วนเลย
พูนไปได้พูนได้พูน
สาวว่าซั่น
ไม่อยากให้พี่น้องผมไม่อยากไม่อยากเมียผมป้อนประจำแหละ
อ้วนอ้วนสิอยู่ว่าซั่นเขาเจ้าว่า
ประสดเมียหรือเปล่าป้อนป้อน
ดีนะที่เขานั่ง
เฮ้ยบ่ได้ประสดอีหลี สวัสดีพี่น้องข้างหลังเฉียด สายเฉียดข้างหลัง สาวหนาแซงเน็บ สวัสดีคนดู1,300ท่านนะครับ
เรื่องก็
มาไปน้องมาโอ้ย ยั่วยวน
สาว
ยั่วยวนชวนให้ตับไหลนะครับ
ไม่ได้แก้ให้
มึงบอกแกไหมเนาะบอกแกไหมเนาะ
ไอ้ลูกว่าป้าเก็บโคงให้
สายเฉียดหลังครับ
เพิ่นเป็นคนอยากอะไรเพิ่นที่โตก็ยิ้มดอก
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศยามเย็นครับ <coughs> ยามแรง ขอบคุณคนดู 1,300 ท่านนะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โอ๊ดเยาว์ ชาแนลแฟนเพจด้วยนะครับ
โมย
ตำฮงใส่ด้วย
ลูกใคร มีย่อยก็ให้บ่
วาสนาดีคักนี่ด้วยได้ผัวกะรอนิสัยกะดีพร้อมจ้า
ทั้งรอทั้งนิสัยดีดีพี่ตาค้าสั่น
โอ้ยว่า
อย่าด่าผัวได้เตะยิงเอฟซีเบาให้ได้นี่
ชีวิตโมแสบแบบอย่างนี้ขาอยู่
เสียต้องมุดเสียต้อง บรรยากาศไปนั่ง
เร็วเร็วเร็ว
มาพี่น้องมาสวัสดีคุณดู1,300ท่านนะครับ เราอิ่มแล้ว พี่หญิงอิ่มได้แล้วนะคะ กินเยอะแล้ว เดี๋ยวอ้วนก็เก่า
นี่ไม่ตะเกียบมึงนั่นแหละข้ามนึงหน่อยน้อยนึงก็สิเจ้ายิ้มไม่เดี๋ยวบ้านเลยเครื่องท้อง
โอ้ยเห็นจินไรครับเร็ว <laughs> โอนตังให้แล้วนะคะแจ๋วนี่ลุยครับ ผมไม่น้องเดี๋ยวเขาไป รับออเดอร์นะครับผมโอนไว้เดี๋ยวเราเข้าไปรับออเดอร์เข้าไปตอบนะครับ
หาพี่นึงโอ้โปหาตรงพี่บอกเขาจะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้ว
จะเศร้าอยู่หาลงทุนมาหลายแล้ว <laughs> พี่น้อง งานหยังจ้าบ่มีงานหยังพี่น้องครับ รักครอบครัวนี้จ้าโดยเฉพาะ คนอ้วนจ้าขอบคุณครับผมครับ
ขึ้นอยากกิน
หนึ่งในงานคืออยากได้จ้ามาพี่น้องมา อู้
ย่า
ครับผม
น้ำเก๊กห้วยนี่ยังไม่ได้
น้ำเกี๊ยงห้วยครับ
เอาเสื้อเดี๋ยวเดินมาก่อนแว่
อ๋อครับผมครับผม ทูบไปไหนเนาะไม่มาเฝ้าแม่ยุ้ยวันนี้ ทูบบอกพี่น้องทูบไปเฝ้าไอ้กะปิพี่น้อง
เด
โน้พี่เดพี่เดข้างหลังพี่เดข้างหลังคนลงอยู่นี่ บอกยูทูบ
นั่นมันต้องเอาเสาใจอยู่
สวัสดีคนดู 1,200 ท่านครับผม มาพี่น้องมากินข้าวร่วมกันครับ กินเนื้อย่างกัน
ตุมบาดีดม
โอนแล้วค่ะ
อ๋อไปก็ไหนนั่น
ผมไหนหรอก
แม่ยาวกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน แม่ยาวกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเพื่อน
อ้วนอยู่ด้วยพี่น้อง
โอ้ยบูงามนางแนมมันหมูสามสั้น
เป็นละแซ่บเถอะจ้ามาพี่น้องมา
แม่แม่อยากกินแล้ว
มาพี่น้องมา กินด้วยมาครับมาครับ มากินน้ำกันพี่น้อง
ไม่ค่อยกินเลย
รักพี่นิลุยนะคะ FC นิลุยเยอะๆเลยครับผม ติดตามครอบครัวนี้ตลอดจ้ะ
น้ำแล้ว แม่
ติดตามครอบครัวนี้ตลอดเด้อขอบคุณค่ะ
แจกก็ได้ให้แม่
FC จากประเทศจีนจ้ะ
ฝนตกว่าจะถ้ามึงเลยฝนตก
ไม่ได้กินมาคนตก
เรียน32
32เห็นไม่โทษ
32
คิดถึงนิลุยจ้า
เข้าไปเก็บที่นี่ไม่ได้มัน
เดี๋ยวเจ้าก็ใส่นะแม่น้อง
เอาลุยตัวตัวจะเก็บตัวเองมา
นโยม
เดี๋ยวเอาหางมาให้ตกลงมือ
โอ้เสียต้อม
เย็นเอาหรอก
เสียต้อมถอนเบียร์ดำพี่น้องจากประเทศเบลเยียม เบียร์ดำ
เราญี่ปุ่นน้อง
เราญี่ปุ่น
ค่ะแม่ยาวด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เปลี่ยนในบางอย่างแล้วลั่นปัดลั่นปัด
โอ้ถอยเลยวะเจ๊
กินน้ำโคกก็จะ
โอ้
โอ้ย
ก็ไว้พี่ถอยพี่ถอยไง
แล้วมันกินยังไงปะนั่น
สวัสดีคนดู 1,000 ท่านนะครับ
ฮะ
เรื่อง มันมีคำว่ายั่วยั่ว
ก็บอกว่า
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ยั่วยวนเถอะ
มือเราจะอยู่จะเก็บดอกวะ
เนี่ยน่ะ
มาจ้ามา
คือวันเนี่ยสีแดงอะ
กับเพื่อนสาวเด้อ
เอาคืนไหนลูก
ไม้ใหญ่
เอาคืนไหมเลยลูก
เยอะแบบบอก
แซ่บบ่หมูกระทะนะ ตั้งนั้น
แซ่บมากค่ะ
แผ่นคุณเพ็ญพักชูรัตน์
โอ้ นางเพ่นผักพ่อผู้ใดบนนางอยู่
<laughs> พอบริยังอยู่ดิ
มันเป็นคนอย่างไร
ต้องมาไม่มีค่า
มาเด้อมาเด้อ
แค่นี้อยู่
หมูกระทะทางนี่กระแซ่บอยู่ค่ะ คุณเพ่นผักชูรัตน์
เอากินนี่ใส่
กะทิบ่แซ่บซ้ำหมูกระทะทั้งพุ่นดักตี เห็นแล้วอยากร่วมด้วยจังสู้ๆนะจ๊ะน้องยู
มาจ้ามาเป็นน้องมาจ้า
น้องมาร์คอีออน เนี่ยน้องมึง ที่นางไก่แม่เขาก่อน
สวัสดีคนดู 953 ท่านครับผม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวย้วนน้องเดี๋ยวยวน
ไปลงเพจ ครับไปลงเพจ
รู้กันได้หลังแค่เดียว
เพราะว่าสอนแห้งสอน
พี่เอาอยู่บอนป่า ฮะ
ยิ้มแล้ว
ที่ไหนเดี๋ยวก่อน
คุณเอาไปทั้งหมด
น้องแม็กลูกไผ่จ้า น้องมือเขินนี่หรอพูดแม่
ลูกไผ่
ลูก
บ่คือไผ่กะสิออกมาจากก่อไผ่เพิ่นว่า
พออื้อไม่เสียจ้าพอเรายิ้มแล้วพี่น้องเรายิ้มแล้ว
แล้วกินแกงเห็ดบ่
เอาปลาบ่ได้แกงไม่ปลาลวกไว้สิ
ทั้งสามนางกันผู้ลูกเปรี้ยวไว้พี่น้องสามคนน่ะโอ้ยอยากทุกคนเลยนี่ลูกเปรี้ยวนี่คืออยากแมวมันบอกอยากคือแมวเนี่ย
นะแม่บอกมาก็ได้
หิวตามมาจ้ามาพี่น้องมา
แม่ดาวผัวเนี่ยอย่างคิวอยู่เพื่อนน่ะต้องมากิน
ได้เทียดอ่ะ
เฮ้ยบ่เคยได้เทีย บ่เคยได้เทียดิ
กันหมด
นี่บ่เคยได้เทียดิอีเด้คนนี้
ทั้งคนนี้คุณยังทั้งคนนี้เขาก็ยึดตัวเขาเอาตัวเลย
<laughs>
รู้ไหมโลกพ่อแกให้กูให้
มากี่ไปไหนจ้ะ
หลาย
น่าสมัยพี่น้องเขียด
ลูกกี้ลูกกี้ลูก
สายเขียด
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมพี่ ดูจ้าจ้าเนี่ยพ่อแกให้บ้านเห็นบ้านเนี่ย
จับให้อ้ายกำลัง
ไม่อ้วนที่นั่นเนี่ย
เนี่ยขันมัน
ไม่กินลูกกูได้อ้วนมึงกันหน้ามึงกันหน้า
โอเคครับพี่น้องไรนี่เสลาแล้วนะครับพี่น้องเนาะได้เวลาสมควรแล้วได้ว่าลงแล้ว หึ ใส่ทองไปปั้นพ้นแล้วนะยันนี่ โอเคครับพี่น้องครับผมลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับผมขอบคุณนิรุยชาแนลที่แชร์ให้เรานะครับผม เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าจ้าสวัสดีครับ
เออมาสิ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ยังก็สดโขกยังมาเนาะแกงเนี่ย